สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอุ้มมีของเล่นใหม่มาแนะนำค่ะ ตัวนี้ค่ะอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นแค่ Notebook ตัวเล็กๆธรรมดา แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ เจ้า Lenovo MIIX 310 เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือ เราสามารถที่จะถอดหัวถอดท้ายนะคะ คือถอดจอออกจาก Keyboard ได้โดยอิสระต่อกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใส่กลับเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะคะ เพียงแค่นี่ทำแบบนี้เลยติดเข้าไป ก็จะสามารถที่จะใช้แบบเต็มรูปแบบกลายมาเป็น Notebook ตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งที่เราเอาไว้พกพาได้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างกับเจ้า MIIX 310 ตัวนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ มาเริ่มดูจากตัวของมันก่อนนะคะ เจ้า Lenovo MIIX 310 เนี่ยมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ ซึ่งว่าเป็นขนาดที่กำลังดีต่อการใช้งานทั้งในรูปแบบของ Tablet นะคะ แล้วก็เมื่อตั้งเป็น PC หรือว่าตั้งเป็น Notebook เนี่ย มันก็จะมีขนาดที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะค่ะ น้ำหนักของมันค่ะอยู่ที่ 580 กรัม ถามว่าหนักไหมก็ มีขนาดพอสมน้ำหนักพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกับ Tablet อย่างพวก iPad Pro หรือ iPad Air อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Lenovo นะคะ มีกล้องด้านหลังนี่ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Windows เพราะว่าตัวนี้รันด้วยปฏิบัติการWindows นะคะ 10 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าเองเนี่ยนอกจากหน้าจอแล้วก็จะมีกล้องหน้าค่ะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ อย่างที่อุ้มบอกไปว่ามันเป็น Windows หน้าตามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยใช่ไหมมาดูสเปคเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ
ใช่ไหมคะ
เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น CPU Intel Atom Z8350 ค่ะ แรมทั้งหมด2 กิกนะคะ สามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ เป็น .exe ลงไปได้นะคะ เพราะว่ามีฝั่งทั้ง Windows ที่เป็น Windows PC นะคะ ธรรมดา แล้วก็มีในฝั่งที่เป็น Tablet ด้วยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น Tablet Mode นะคะ หรือว่าจะเป็น PC Mode เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ ถ้าเป็นฝั่ง Tablet Mode เนี่ย เดี๋ยวอุ้มลองกดให้ดูนิดนึง กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Tablet Mode หน้าตาของมันก็จะกลายเป็น Windows 10 แบบที่เราเล่นในมือถือ แล้วก็เหมือนที่พวก Surface ที่อุ้มเคยเปิดให้ดูนะคะค่ะว่าถ้าเป็น
แน่นอน
Tablet อย่างเดียวเนี่ย คงจะใช้งานได้ไม่ถนัดนักค่ะ แต่เมื่อเรามี Keyboard dock เข้ามานะคะ เจ้า Keyboard เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 520 กรัม ตัวของมันเนี่ย 580 บวกกับ 520 ก็ประมาณโลนิดๆนะคะ พอผสมกันแล้ว ถ้ามาดูตรงนี้เราจะเจอกับไอ้ที่เป็นตัวต่อของมันนะคะ ก็แค่ทำการเอาตรงรูที่จอนะคะ แบบนี้เสียบเข้าไปค่ะ อย่างนี้เลย ปึ๊บ เพียงเท่านี้ค่ะก็จะกลายร่างเป็นคล้ายๆกับ Notebook แบบที่อุ้มบอกนะคะ ก็เป็น Notebook จอ 10.1 นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถจะใช้งานได้สะดวกแล้วก็ถนัดกว่าการพิมพ์พวก Word หรือว่า Excel ใน Tablet ทั่วไปนะคะ อันนี้อุ้มลองเขียนบทความหรืออะไรเอ่ยก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะชอบเจ้า
สิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบ
Lenovo MIIX 310 เลยอะค่ะ ก็คือเป็นระยะห่างของแป้นพิมพ์นะคะ ที่ ใส่ที่ให้มาด้วย เพราะว่าลักษณะการวางมือนะคะ มันจะสามารถวางได้อย่างถนัดมากขึ้น แล้วก็เวลาพิมพ์งานจริงๆอะค่ะ จะผิดน้อยลงนะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้มาในตัวเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่ายังพบปัญหาบางส่วนนะคะกับนี่เลยอุ้มว่าตัว trackpad อะค่ะมันยังมีการเลื่อนที่แปลกๆแปลกๆอยู่นะคะ ระยะการเลื่อนอะไรเงี้ยยังอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นัก แต่ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้ตามการใช้งานของเราอะนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
การเรื่องการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการลง Word Excel นะคะ PowerPoint หรืออะไรก็ตามที่เป็นพวก Microsoft Office เต็มรูปแบบก็สามารถลงได้แล้วก็ใช้งานได้ผ่านเจ้าเครื่องนี้เลยนะคะ หรือการเล่นเว็บทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนผ่านเจ้า ตรงที่เป็น touchpad ตัวนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้นิ้วเงี้ยเลื่อนได้แล้วก็สามารถจิ้มได้ตามที่เราต้องการค่ะ สมมุติเราต้องการจิ้มที่กระทู้ที่มาบุญครองนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้แบบนี้ หรือจะใช้ cursor ตัวนี้นะคะ ในการเข้าในส่วนต่างๆ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะสะดวกนะคะ แต่ถ้าสมมติแบบไม่ถนัดและจะเอามาจับออกก็แค่ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็เล่นผ่านหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถนั่งดูกระทู้นะคะ เล่นเกมดูหนังได้ ถ้าเมื่อยก็เอามาเสียบใส่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาดูวิดีโอนะคะ ที่ความละเอียด 1080p กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เสียงถือว่าดังใช้ได้ดีนะคะ แล้วก็ภาพอันนี้เนี่ยอุ้มเปิดให้ดูที่ความละเอียด 1080p ตามที่บอกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ความคมชัดก็ดูดีเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมอย่างนี้ได้เพลินๆนะคะ พร้อมกับสามารถทำงานไปได้ด้วยก็มีประโยชน์ดีค่ะสำหรับเจ้า MIIX 310 นะคะและอย่างที่บอกไปนะคะว่าพวกเกมเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ไปลงได้ใน Windows Store ค่ะผมโหลดเกมนี้มาลองเล่นนะคะ เหมือนเป็น Tablet เครื่องหนึ่งเลยแบบนี้ จุดหนึ่งนะคะที่ทำออกมาได้ดีเลยก็คือเรื่องพอร์ตต่างๆที่ให้มาอย่างครบครันนะคะ อย่างด้านนี้ค่ะจะเจอกับปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ไล่ไปถึงปุ่ม mini HDMI สามารถต่อออกจอได้เลยนะคะ แล้วก็มาเป็น micro USB ค่ะ จะเป็นช่องเสียบชาร์จนะคะ แล้วก็สำหรับบางรุ่นก็สามารถรุ่น top นะคะ ก็จะสามารถใส่ซิม 4G ได้เลยทันทีนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ให้เสียบเอา Keyboard เนี่ยเสียบเข้ากับหน้าจอค่ะ สิ่งที่เราจะได้มาคือจะได้ช่องเสียบนะคะ USB เนี่ยสองฝั่งเลยทีเดียว ก็คือเป็น USB A 2ฝั่งนะคะ ตัวนี้สามารถเสียบเพื่อโอนถ่ายข้อมูล หรือว่าเสียบเพื่อชาร์จ power bank เสียบชาร์จมือถือก็ได้ค่ะจากรูนี้นะคะสำหรับอุ้มนะคะ เจ้า Lenovo เนี่ย MIIX 310 เนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ครบถ้วนทั้งเล่นแล้วก็การใช้งานทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่น คือมีแบบนี้นะคะที่เป็น Wi-Fi บวกแรม2กิกตัวนี้จะอยู่ที่ 8,990 บาทค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ ถ้าจะเอาแบบใส่ซิมได้เนี่ย แล้วก็แรมอยู่ที่2กิกเนี่ย จะราคาอยู่ที่ 11,990 บาทค่ะ ส่วนตัวที่ 3 ตัวท็อปเลยเนี่ย ก็คือเป็น Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมได้นะคะ จะอยู่ที่ราคา แล้วก็แรม4กิกจะอยู่ที่ราคา 13,990 บาท รวมประกันนะคะ 2 ปีค่ะ แล้วก็ การใช้งานทั่วไปมันมาพร้อมกับ Keyboard อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สามารถที่จะลงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เข้าไปได้ค่ะ เล่นเกมได้ ถ่ายรูปได้ ฟังเพลงดูหนังได้ผ่านเจ้าตัวนี้นะคะ ใช้งาน Word ได้ Excel ได้แน่นอนค่ะ พวกนี้ไม่มีปัญหานะคะลงเล่นเกมสามารถเอามือมา touch แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้งานผ่าน Keyboard แล้วก็ trackpad ตัวนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะอุ้มก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็น่าสนใจตรงที่มันเป็น Windows 10 แบบนี้นี่เองค่ะ พกพาได้แบบนี้หรือว่าถอดออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ปึ๊บแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนน่าสนใจจะเอามาแนะนำกันอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ